ชื่อกฤตยาอุทโทค่ะ เป็นอาจารย์คณะบริหารศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ในมุมที่ตัวเองเล่น เราจะไม่มองตลาดในเชิงของตลาดจัดตั้ง แต่จะมองตลาดสดโดยทั่วๆไปที่มีอยู่แล้ว แล้วตลาดสดทั่วๆไปตรงนี้สามารถที่จะมีการจำหน่ายสินค้าที่ทำการผลิตโดยกระบวนการการปลูกหรือว่าแปรรูปในมาตรฐานของเกษตรอินทรีย์ได้ มันเป็นโจทย์ที่ท้าทาย จุดเริ่มต้นที่ทำงานด้านเกษตรอินทรีย์ เราเริ่มต้นจากการส่งเสริมเกษตรกร ตอนนั้นจะเป็นเรื่องของข้าวนะคะ หลังจากนั้นเมื่อผลผลิตออกมา สิ่งที่เกษตรกรมักจะถามคนส่งเสริมว่าส่งเสริมแล้วจะให้เขาเอาไปขายที่ไหน นั่นก็เลยกลายเป็นที่มาที่ทำให้ตัวเองต้องมาเล่นงานด้านการตลาด พอจะเอาไปขายที่ไหน มันก็มองได้2อย่าง เพราะข้าวมันมีปริมาณเยอะ มันก็จะเป็นขายแบบค้าส่งกับค้าปลีก ค้าส่งส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะขายข้าวตัวข้าวเปลือก แต่เราก็มองว่าการที่จะทำให้คนอุบลหรือคนในประเทศนะคะ รับรู้เกี่ยวกับกลุ่มที่ทำการเกษตรตัวนี้ค่ะ มันจะควรที่จะมีสินค้าที่นำมาขายในประเทศด้วย ตอนนั้นพอดีว่า มีการสืบค้นข้อมูลแล้วก็มีข้อมูลว่าจริงๆเรามีพื้นที่การปลูกสินค้าเกษตรน้อยมาก ถ้าเทียบเป็นสัดส่วนกับทั้งหมดที่ใช้ในการเกษตร ถ้าประเทศยังไม่ถึง 1% อุบลยิ่งไม่ถึงใหญ่เลยนะคะ แล้วกว่า 90% มันคือส่งออก <laughs> ของสิ่งดีๆ แต่ว่ามันกลายเป็นว่าสิ่งดีๆมันออกไปสู่คนอื่นที่ไม่ได้อยู่ในประเทศไทย ตอนนั้นนะคะ ก็เลยดันว่าอย่าส่งออกแบบนั้นหมดเลย มันควรที่จะมาเล่นการขายในประเทศ ขายในตลาดท้องถิ่น ก็เลยเริ่มด้วยการทำแบรนด์ข้าวชื่อบักหำอินทรีย์ ก็แปรรูปตัวนี้แล้วก็ขาย ในช่วงนั้นก็อาศัยว่าตัวเองไม่ได้มีความเชี่ยวชาญอะไรกับงานด้านนี้มากนัก แล้วเราจะไปส่งเสริมคนอื่น แล้วเราทำยังไงดี ก็เลยเอาตัวเองเข้าไปเรียนรู้ผ่านกระบวนการการทำงานจริง เริ่มด้วยการที่ ลองประกาศขายดูซิ เราจะขายได้ไหมในเครือข่ายที่เรามีนะคะหลังจากนั้นพอเรารู้จักกับทางสื่อสร้างสุขใช่ไหมคะ ก็เป็นความโชคดีเราก็มีส่วนเข้าไปเริ่มเหมือนตั้งแผงเล็กๆกับทางสื่อสร้างสุขในห้างสุนี ก็ไปขายแล้วมันก็ขายได้บางทีวันหนึ่ง1กิโล2กิโลอะไรเงี้ยค่ะทำให้เราเองก็มองในเชิงของการขับเคลื่อนว่าเราส่งเสริมให้ตัวเกษตรกรต้องมานั่งขายนะ เขาก็คงมาได้เพราะว่าเราบอกให้เขามาแต่มันไม่ใช่ความต้องการที่แท้จริงของเขาทีนี้ก็ใช้ตัวเองอีกเหมือนกันถ้างั้นไม่เป็นไรเราก็ขับเคลื่อนเพราะเราเป็นคนที่อยู่ในเมืองแต่เกษตรกรต้องเดินทางไปที่อื่นก็เลยเริ่มหาวิธีการว่าทำไงยอดขายเราจะเพิ่มจากการขายข้าวอย่างเดียวพอข้าวอย่างเดียวเสร็จก็มาเจอปัญหาเรื่องว่าต้นทุนของกระบวนการการแปรรูปที่สูงนะคะแต่ว่าข้าวเราก็ยังไม่อยากขายสูงมากนะพยายามที่จะโฮราคาที่ถามตัวเองว่าถ้าตัวเองจะกินน่ะกี่บาทรับได้จริงๆแล้วการตั้งราคาตอนนั้นน่ะอาจจะออกมาจากตัวเองซะมากกว่าอยู่ในราคา60ไม่เกิน80 บาทของข้าวที่ขาย เราก็คิดว่าแค่นี้เรารับได้ตอนนั้นไม่ได้นึกอะไรค่ะกินกาแฟ1แก้วโอ้โหเราก็กินได้เนาะในราคา 60-70 ข้าวนี้ไม่ใช่แค่เรากินคนเดียวเราซื้อให้กับครอบครัวเรากินได้ด้วยก็เลยคิดว่าราคานี้มันน่าจะได้ในกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งแหละมันอาจจะไม่ได้ทุกกลุ่มคน ก็เริ่มจากจุดนี้ค่ะคือยันราคาตรงนี้แล้วก็เรียนรู้กับเกษตรกรอีกว่า เข้าใจนะว่าข้าวดีทุกเม็ดต่อให้หักหรือไม่หักมันคือข้าวดีเพราะมันปลูกในระบบของเกษตรอินทรีย์แต่ผู้ซื้อเวลาบอกมาซื้อเขาก็อยากได้ข้าวที่สวยเพราะนั้นก็เอาข้อมูลย้อนกลับแล้วก็บอกว่าปนไม่เอานะเม็ดหักเยอะๆก็ไม่เอานะฝุ่นในถุงก็ไม่เอานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ต้องใช้ความปราณีตในการที่จะต้องจัดการกับข้าวที่มันหักทำให้เห็นว่าข้าวหักมันเยอะมากมันเยอะมากแล้วก็เป็นต้นทุนที่ต้องแบกมันไว้ตัวนี้ถ้าเราไม่ปล่อยไอ้ข้าวหักไปด้วยตอนนั้นก็เริ่มคิดการแปรรูปเพื่อที่หนึ่งขยับว่านอกจากข้าวเราเปลี่ยนเป็นสินค้าตัวอื่นได้เมื่อในแต่ละปีที่ทำงานกับโครงการที่ได้ทุนของสหภาพยุโรปร่วมกับทุนสนับสนุนของทางมหาวิทยาลัยเนี่ยค่ะเพราะเป็นเกณฑ์ว่า 90-10 ทุนยุโรปมา 90% แล้วก็มหาวิทยาลัยสมทบ 10% นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ขึ้นมาทุกปีก็ออกตลาดกับกินสบายใจทุกปีแล้วความสนุกมันก็เริ่มเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าเราเห็นการขยับของสินค้าที่เราขายได้นะคะเกษตรกรเองก็เห็นการทำงานกับเขาก็เริ่มง่ายขึ้นยอดมันจะขยับนะคะเราสามารถทำต่อวันได้ขึ้นหลักพันพันบาทที่จะไปขายเพราะว่าเราขายปลีกแล้วนั่งขายที่ตึกสุนีเหมือนกับคนมาซื้อเฉพาะวันเสาร์เราไปนั่งเรียกว่าเรียนรู้อยู่1ปีในการดันจนยอดขายแล้วขึ้นพันกว่าแต่ถ้าเป็นช่วงเทศกาลเนี่ยหลายพันบาทใน1วันที่ทำ คือความหลากหลายที่ตามมาแล้วก็ลูกค้าเราอาจจะเป็นลูกค้ากลุ่มเดิมแต่เราเพิ่มเติมให้เขามีทางเลือกในการซื้อสินค้ามากขึ้นแต่ด้วยความที่ยังเล่นอยู่กับตัวข้าวตอนนั้นสินค้าตัวเองจะไม่ค่อยแปลงออกไปจากตัวนี้มากนักคือมีความรู้สึกว่าเดินเดินให้สุดเพราะฉะนั้นก็เริ่มแปรรูปโดยใช้ผลิตภัณฑ์จากข้าวเราตั้งแบรนด์อีกตัวหนึ่งว่าอีหลา เพื่อบอกให้รู้ว่ามันเป็นสินค้าที่มาจากลายเดียวกัน บักหำนี่คือตัวเด่นเป็นพระเอก พระเอกของเราคือข้าวหลายสายพันธุ์ ส่วนอีหลานี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากการแปรรูปโดยใช้ข้าว ถ้ามีใครบางคนอยากจะใช้โมเดลที่นุ้ยนำสินค้าเกษตรอินทรีย์เนี่ยเข้าไปสู่ตลาดสดที่ไม่ใช่ตลาดจัดตั้งนุ้ยคิดว่ามันมีความเป็นไปได้ เพียงแต่จุดที่นุ้ยอยากแนะนำก็คือเขาก็ต้องเฟ้นหาเนาะคะคนคนนั้นให้เจอคนที่จะเล่นกับเขาได้นะคะคำว่าเล่นของนุ้ยหมายความว่าคนคนนี้จะต้องเชื่อในสิ่งที่เราทำนะคะและก็เป็นบุคคลที่สามารถควบคุมพฤติกรรมของตัวเขานะคะให้อยู่ในกฎเกณฑ์ของที่เราสองฝ่ายตกลงกันได้นะคะซึ่งตรงนี้มันต้องใช้เวลาเพราะฉะนั้นนุ้ยจะไม่เสนอให้ใช้การปรับใหญ่หรือว่าทำใหญ่ทั้งตลาดแต่อาศัยจุดทำเล็กๆเพราะว่าเราต้องคัดเลือกบุคคลคนนั้นนะคะไม่งั้นแล้วเนี่ยงานของเรามันจะค่อนข้างเหนื่อยในการควบคุมทุกๆจุดเราต้องการคนที่พูดภาษาอย่างหนึ่งที่เราเคยได้ยินก็คือศีลเสมอกันเพราะนั้นเขาเชื่อในจุดเดียวกันเราทำงานร่วมกันได้อาศัยเวลาคัดกรองดีๆสร้างเครือข่ายที่มันเข้มแข็งนะคะแล้วก็ลดทอนต้นทุนบางอย่างได้เช่นต้นทุนของเวลาเราไม่ต้องลงตรวจเช็คเองเดินแปลงเองแต่มีเครือข่ายที่ส่งของให้เราได้เราไม่จำเป็นจะต้องไปคุมพ่อค้าแม่ค้าตลอดเวลาเราแค่สุ่มก็พอถ้าเขาปฏิบัติและควบคุมตัวเขาเองเล่นตามบทบาทตามเกณฑ์ที่กำหนดนะคะเพราะฉะนั้นนุ้ยก็เลยฝากว่าพยายามอย่ารีบร้อนเข้าไปแล้วก็เฟ้นหาบุคคลคนนั้นทั้งฝ่ายที่เป็นผู้ผลิตและผู้ค้าให้กับเรารวมทั้งถ้าจะให้ดีคือได้ตัวกลางที่เข้าใจในการรับสินค้าในการดูแลของจากแหล่งผลิตจนกระทั่งถึงแผงนะคะในจุดนี้ก็จะทำให้รูปแบบแบบนี้นะมันเกิดขึ้นได้ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่น่าจะต้องเติบขึ้นมาอีกนะคะซึ่งตัวเองกำลังทำ ก็คือในเรื่องของการเรียกว่าสร้างตลาดหลายๆที่ไม่ต้องหยุดอยู่เพียงที่เดียวเพราะว่าเราก็เท่ากับว่าเราพึ่งพาที่เดียวนะคะถ้าเราสร้างได้หลายๆที่ในหลายๆที่มี1แผงนะคะมันเท่ากับการสร้างกำลังการผลิตแล้วจากจุดเล็กๆตรงนี้ค่ะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นจุดที่ทำให้แม่ค้าพ่อค้าหรือผู้บริโภคในตลาดนั้นนะคะรับรู้และตื่นตัวเอง หนูขอเล่าเคสเล็กๆก่อนปิดนะคะว่าอย่างสินค้าที่เราขายอยู่ตอนนี้ไม่ใช่แค่ผู้บริโภครายสุดท้ายที่รับไปบริโภคแต่เริ่มมีแม่ค้าในตลาดเองที่เขาแปรรูปสินค้าก็มาติดต่อที่แผงที่เราสร้างไว้นะคะแล้วก็รับสินค้าบางตัวแค่นี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วและถ้าเราสามารถป้อนความหลากหลายได้เพิ่มมากขึ้นก็เชื่อว่าในอนาคตมันจะสามารถทำให้ตลาดตัวนี้ขยายจาก1เป็น2เป็น3แผงในอนาคตได้แน่นอน